Ditto คือหนึ่งในผู้นำธุรกิจจำหน่ายและให้บริการระบบบริหารจัดการเอกสารและข้อมูลแบบครบวงจร
Document and Data Management Solution
ครอบคลุมตั้งแต่การให้คำปรึกษา ออกแบบระบบ และแปลงเอกสารกระดาษเป็นข้อมูลดิจิทัลให้พร้อมสำหรับการใช้งาน ทำให้ง่ายต่อการค้นหาและจัดการ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับเอกสารดิจิทัล ทั้งป้องกันการสูญหาย และป้องกันการเข้าถึงเอกสารที่เป็นความลับต่างๆ การเปลี่ยนผ่านจากยุคข้อมูลแบบกระดาษ เข้าสู่การเก็บข้อมูลแบบดิจิทัล คือการปลดล็อกรูปแบบการทำงานในแบบเดิมๆ กลายมาเป็นการทำงานแบบออนไลน์ ใช้ข้อมูลเป็นศูนย์กลางในการดำเนินงาน สร้างเอกสาร ส่งต่อเอกสาร และอนุมัติเอกสารได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความสามารถของระบบ Workflow ที่ช่วยให้การทำงานราบรื่นและไร้รอยต่อ และเมื่อการใช้งานข้อมูลในรูปแบบดิจิทัลเป็นไปอย่างแพร่หลายมากขึ้น การจัดการความปลอดภัยให้กับข้อมูลหรือ Cyber Security จึงเริ่มเข้ามามีบทบาทอย่างมาก ปัจจุบัน Ditto ให้บริการด้าน Cyber Security แก่ลูกค้าสถาบันการเงินชั้นนำในประเทศไทย ควบคู่กับระบบบริหารจัดการเอกสารและข้อมูลแบบครบวงจร โดยเป็นการใช้ระบบเพื่อสอดส่องดูแล และป้องกันภัยจากการโจมตีทางไซเบอร์
Document and Data Management Solution.
ถือเป็นรากฐานและ DNA ที่ Ditto ให้ความสำคัญและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ Ditto กลายมาเป็นหนึ่งในผู้นำด้านระบบบริหารจัดการเอกสารและข้อมูล ด้วยเทคโนโลยีที่เลือกสรรให้เหมาะสมกับการใช้งาน ด้วยความมุ่งมั่นเพิ่มประสิทธิภาพในทุกๆด้าน เพื่อเป็นส่วนช่วยในการบรรลุเป้าหมายของลูกค้า ไขปมทุกการทำงานในช่วงเวลาแห่ง Digital Transformation